สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องของป้อง พนักงานเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาเองเพิ่งมาทำงานที่ร้านแห่งนี้ไม่ถึงเดือน จนวันหนึ่ง ประมาณ 5:30 น.เจ้าของร้านได้ใช้ให้ป้องนั้นไปส่งข้าวผัดที่บ้านหลังหนึ่ง โดยบอกกับป้องว่า ลูกค้าเจ้านี้นะเว้ยจะสั่งข้าวที่ร้านเราทุกอาทิตย์ เป็นข้าวผัด3 กล่อง แล้วต้องไปส่งตอน 6 โมงเย็นเท่านั้น และพอมึงไปถึงนะ ก็แขวนข้าวไว้หน้าบ้านเขา หรือไม่ก็สอดใต้รั้วไว้ แล้วก็ตะโกนบอกว่าข้าวมาส่งแล้ว แต่ไม่ต้องรอเขาออกมาจ่ายเงินนะ เพราะเขาจ่ายไปแล้ว เอ็งกลับมาได้เลย ป้องได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าตอบรับ พร้อมกับรับข้าวผัด3 กล่องมาไว้ในมือ ป้องวางข้าวผัดไว้ที่ตะกร้าหน้า แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามสถานที่ที่ลูกค้าได้แจ้งเอาไว้ ซึ่งที่นั่นเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงหน้าหมู่บ้าน ก็ไม่เจอยาม ป้องจึงได้ขี่รถวนไปหาบ้านเลขที่ที่เขาต้องตามหา ในตอนนั้นเวลาประมาณเกือบ 6 โมงเย็น ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดลง ป้องเห็นป้ายบ้านเลขที่เรียงกันเป็นซอยๆ ก็ค่อยๆขี่รถเข้าไปแต่ละซอย เพื่อหาบ้านที่สั่งข้าวเขา แต่เมื่อขี่รถไปจนสุดซอย เขาเองก็ยังไม่พบบ้านที่สั่งไว้ จนกระทั่งป้องนั้นขับรถไปเจอกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง โดยชายคนนั้นก็เดินออกมาจากหน้าบ้าน ป้องจึงเดินเข้าไปถามชายคนนั้นว่า บ้านเลขที่ที่เขากำลังจะมาส่งข้าวนั้นคือหลังไหน ซึ่งชายคนนั้นก็มองหน้าป้อง แล้วก็มองกล่องข้าวที่รถมอเตอร์ไซค์ จากนั้นก็ตอบมาว่า นู่น หลังนั้นไง ถัดไปอีก5 หลังอะที่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นั่นแหละ เอ็งเพิ่งมาส่งละสิ บ้านนั้นเขาสั่งประจำ พร้อมกับชี้มือไปที่บ้านหลังนั้น ป้องเองก็ขอบคุณชายคนนั้น แล้วก็เดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง ซึ่งบังเอิญว่ารถของป้องนั้นจอดอยู่หน้าบ้านหลังดังกล่าวอยู่แล้ว ป้องพยายามมองเข้าไปในตัวบ้าน ซึ่งบ้านหลังนั้นมีหญ้าแล้วก็ต้นไม้รกครึ้ม รั้วหน้าบ้านมีแต่ต้นไม้เลื้อยออกมาบังบ้านเลขที่เอาไว้ ทำให้ป้องเองหาไม่เจอในตอนแรก แถมไฟในบ้านก็ยังปิดมืดสนิทอีกด้วย ป้องหยิบกล่องข้าวผัดลงมาจากรถ แล้วก็เดินไปที่หน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนมาว่า เอาข้าวมาส่งแล้วนะครับ ป้องก็จะแขวนไว้ที่รั้วตามที่เจ้าของร้านบอก ขณะที่ป้องกำลังแขวนกล่องข้าวอยู่นั้น เขาเห็นเหมือนมีเงาผู้ชายคนหนึ่งเดินวนไปวนมาในบ้าน เมื่อป้องเห็นแบบนั้น ก็ตะโกนบอกอีกรอบว่า ข้าวมาส่งแล้วนะพี่ ผมแขวนไว้ตรงนี้นะ แต่ผู้ชายที่อยู่ในบ้านก็ยังคงเดินวนไปวนมา ไม่ได้ตอบอะไรป้องแม้แต่นิดเดียว ป้องเองก็รู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยที่โดนเมิน พอเขาแขวนกล่องข้าวเสร็จ ป้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขับออกมา ส่วนเขาก็เห็นว่าลุงคนที่บอกทางนั้นยังยืนอยู่ที่หน้าบ้าน ด้วยความข้องใจ ป้องเองก็จอดรถแล้วก็ถามชายวัยกลางคนคนนั้นไปว่า นี่นะ ผมถามอะไรหน่อยดิ ผมเห็นคนเดินอยู่ในบ้านหลังนั้นอะแต่เรียกแล้วเขาก็ไม่ตอบผมเลยอะ หรือว่าเขาพิการทางหูหรือเปล่านะ ป้องถามเชิงประชด ชายวัยกลางคนมองหน้าป้องแบบเรียบๆแล้วก็บอกว่า เอางี้นะน้อง น้องลองกลับไปที่บ้านหลังนั้นดู แล้วก็สังเกตที่รั้วกับพื้นบ้านดูดีๆนะ ป้องได้รับคำตอบแบบนั้นก็ถึงกับงง แต่ด้วยความอยากรู้เลยเดินกลับไป โดยที่เขาได้จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ที่นี่ พอไปถึงรั้วบ้านหลังนั้น ป้องเองก็มองไปที่รั้วและก็ที่พื้นหน้าบ้าน และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ กล่องข้าวมากมาย ที่มีทั้งที่น่าจะอยู่มานานแล้ว กับกล่องที่เหมือนเพิ่งจะมา ตอนแรกป้องไม่เห็นกล่องพวกนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ทันสังเกต และตอนนั้นก็มืดเลยทำให้เขามองไม่เห็น ป้องรีบหันไปมองหน้าชายวัยกลางคนคนนั้น แต่เขากลับรีบเดินเข้าบ้านตัวเองไป ป้องก็เลยคิดว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้ว แล้วเราก็มาส่งตามที่บอกแล้ว รีบกลับร้านเลยน่าจะดีกว่า พอคิดได้แบบนั้น ป้องก็รีบเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์เตรียมตัวจะกลับร้าน แต่เดินยังไม่ทันพ้นรั้วหน้าบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงดัง มันเสียงเหมือนคนเดินเหยียบหญ้า เดินออกมาจากในบ้าน ป้องรีบคิดว่าอาจจะเป็นผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า เขาเลยหันกลับไปดู ปรากฏว่าเป็นชายคนในบ้านจริงๆ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะใช่คน เพราะสภาพที่ป้องเห็นก็คือ ผู้ชายคนนั้นเลือดท่วมตัว หัวกะโหลกยุบ ตาถลนแทบหลุดออกมาจากเบ้า เขายืนอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าสักพัก ก่อนที่จะวิ่งใส่เกียร์หมาไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดกลับร้านแบบไม่คิดชีวิต เมื่อมาถึงร้านของเขา ก็เห็นรุ่นพี่หลายคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ ป้องยังไม่ทันที่จะปริปากพูดอะไร รุ่นพี่ก็ทักขึ้นมาก่อนว่า เฮ้ยเป็นไงบ้าง ลูกค้าประจำอะ แล้วต่างคนก็ต่างหัวเราะ ป้องเริ่มพอจะเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้รุ่นพี่ในร้านฟัง และเมื่อพอเล่าจบ รุ่นพี่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า บ้านหลังนั้นนะ มันไม่มีคนอยู่หรอกเว้ย เจ้าของบ้านก็ย้ายออกไปกันหมด ลูกชายเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ว่าเฮี้ยนมาก เลยไม่มีใครอยู่ได้ แล้วลูกชายเขาอะนะชอบกินข้าวผัดร้านนี้มาก พ่อแม่เขาเลยสั่งให้เฮียเจ้าของร้านเนี่ยเอาข้าวผัด3กล่องไปให้ลูกเขาทุกๆวันพระ พวกข้าที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ เจอกันมาทุกคนแล้วเว้ย รอบหน้าใครจะได้เป็นคนไปนะเตรียมใจไว้ดีๆพูดจบทุกคนก็พากันหัวเราะอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าเรื่องที่เจอผีนั้นสำหรับพวกนั้นแล้วอาจเป็นเรื่องที่สนุกก็ได้ แต่ไม่ใช่กับป้องหลังจากที่ฟังรุ่นพี่พูดจบ สิ่งที่ป้องได้เห็นหรือได้ยินมานั้นทำให้ป้องเดินไปลาออกกับเจ้าของร้านทันที และป้องก็คิดในใจว่า ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่กูไม่ขอกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ